ลองนึกภาพตามนะคะ คุณครูท่านหนึ่งทุ่มเทเวลาทำวิจัยในชั้นเรียนเลย หวังว่าจะเจอวิธีสอนที่ดีขึ้น แต่ว่าเอ่อเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยมันเป็นประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามตามขั้นตอนไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นคู่มือชื่อ คู่มือประกอบการนิเทศเล่มที่ สิบเอ็ด เรื่องการประเมินรายงานการวิจัยในชั้นเรียน อันนี้จัดทำโดยศึกษานิเทศ รัชภูมิสมสมัยจากสพฐเชียงใหม่ค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจเกณฑ์ แล้วก็วิธีการตรวจสอบคุณภาพงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้มั่นใจว่าเออผลที่ได้มันเชื่อถือได้จริง เอาไปพัฒนาการสอนต่อได้จริง ๆ นะคะ แม้ว่าคู่มือจะมาจากเชียงใหม่ แต่คิดว่าหลักการสำคัญสำคัญเนี่ยน่าจะเอาไปปรับใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ การประเมินนี้เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ นะครับ เพราะมันช่วยยืนยันว่าความพยายามของคุณครูที่ทำวิจัยเนี่ย มันนำไปสู่ความรู้ที่เอ่อที่มันหนักแน่นพอ ไม่ใช่แค่ความเห็นส่วนตัว มันช่วยให้การพัฒนาการเรียนการสอนมันตั้งอยู่บนฐานข้อมูลที่เอ่อที่น่าเชื่อถือจริง ๆ ครับ ครับ หลักๆ ที่นิยมใช้กันก็จะมีอยู่ สาม วิธีครับ
สามวิธีนะคะมีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือการประเมินด้วยตนเอง อันนี้คือให้ครูผู้วิจัยตรวจงานตัวเองก่อนเลย
อ๋อ เหมือนส่องกระจกดูตัวเองก่อน
ประมาณนั้นครับ ดูความเรียบร้อย เนื้อหา ภาษา รูปแบบต่างๆ สอง คือการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ อันนี้มักจะทำโดยหน่วยงานที่ให้ทุน หรืออาจจะเป็นสถาบันต้นสังกัดเอง ก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สามถึงสี่ ท่านมาช่วยให้ความเห็นเชิงลึก เหมือนมีโค้ชมาช่วยดูจุดแข็งจุดอ่อนครับ
อืม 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 น่าสนใจค่ะ แล้ววิธีที่สามล่ะคะ
วิธีที่ สาม คือการประเมินโดยการสัมมนาครับ อันนี้เป็นการเปิดเวทีเลย ให้คนนอกเข้ามา ทั้งผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยท่านอื่น หรือว่าคนที่สนใจ ก็มาร่วมกันให้ความเห็น วิจารณ์กันอย่างสร้างสรรค์ครับ
อ๋อ เปิดกว้างเลย
ครับ แต่ละวิธีก็มีประโยชน์ต่างกันไปนะครับ อย่างการประเมินตนเองเนี่ยก็เป็นการกรองคุณภาพด่านแรกที่สำคัญมาก ส่วนผู้เชี่ยวชาญก็จะให้มุมมองที่ลึกจากคนนอกได้ดี ส่วนการสัมมนาก็ช่วยสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวงกว้างขึ้นไปอีก
โห ฟังดูแล้วการประเมินตนเองนี่ไม่ใช่แค่ทำตามพิธีนะคะ แต่เป็นการกรองคุณภาพด่านแรกจริง ๆ เลย ทีนี้พอเราทราบวิธีการประเมินแล้ว มาดูเรื่องอะไรคือมาตรฐานที่ใช้วัดกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่าคู่มือนี้ให้เกณฑ์ไว้ละเอียดมากเลย แบ่งเป็นส่วนนำส่วนเนื้อหาแล้วก็ส่วนท้าย
ใช่ครับ ละเอียดทีเดียว เริ่มตั้งแต่ส่วนนำเลยนะครับ อย่างแรกคือ ชื่อเรื่อง อันนี้ต้องชัดเจนเลย ต้องสะท้อนปัญหาและสิ่งที่จะศึกษา ไม่ใช่แค่ตั้งชื่อเก๋ๆ แต่แบบว่าอ่านแล้วไม่รู้เรื่องว่าจะทำอะไร
ค่ะค่ะ ต้องสื่อความหมาย
ครับผม ต่อมาคือบทคัดย่อ อันนี้เหมือนตัวอย่างหนังเลยครับ ต้องสั้นกระชับ แต่ต้องบอกครบว่าทำไมถึงทำเรื่องนี้ ความสำคัญทำอะไร วัตถุประสงค์ทำอย่างไร วิธีสั้นๆ แล้วก็เจออะไร ผลหลัก
อืมหืมต้องย่อทุกอย่างสำคัญสำคัญมาเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ส่วนของความเป็นมา อันนี้ต้องชี้ให้เห็นว่าปัญหาเนี้ยมันสำคัญจริง ๆ นะ มีข้อมูลสนับสนุน ไม่ใช่แค่ครูคิดไปเองว่ามันสำคัญ
ค่ะ แล้วในส่วนโครงสร้างหลักๆ ของงานวิจัยล่ะคะ พวกวัตถุประสงค์ ขอบเขต อะไรพวกนี้มีอะไรต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับสำคัญมากเลยครับ พวกวัตถุประสงค์ ขอบเขต หรือถ้ามีสมมติฐานเนี่ยต้องเชื่อมโยงกันหมด ต้องชัดเจน ต้องวัดผลได้จริง ๆ ไม่ใช่เขียนแบบคลุมเครือ
ค่ะ แล้วที่พูดถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องล่ะคะ อันนี้หมายถึงแค่ใส่รายชื่อวิจัยเยอะๆ หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ไม่ใช่แค่การรวบรวมรายชื่อเฉยๆนะครับ แต่ต้องแสดงให้เห็นว่าผู้วิจัยเนี่ยได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎี แล้วก็งานวิจัยก่อนหน้ามาอย่างดีแล้วจริง ๆ มีการสังเคราะห์ คือไม่ใช่แค่เอามาตัดแปะๆแต่ต้องแบบว่าเอามาสร้างเป็นกรอบความคิดของตัวเองได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเห็นร่องรอยการคิดวิเคราะห์เชื่อมโยงด้วยไม่ใช่แค่กองกองรวมกัน
ถูกต้องครับผม
แล้วส่วนที่เป็นหัวใจเลยอย่างวิธีดำเนินการวิจัยล่ะคะ ตรงนี้ต้องดูอะไรบ้างคะ
ส่วนของระเบียบวิธีวิจัยนี่เอ่อสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือกลุ่มตัวอย่างอาจจะเลือกมาไม่ค่อยดีนัก ไม่ได้เป็นตัวแทนที่ดี หรือเครื่องมือที่ใช้เก็บข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบคุณภาพ ซึ่งมันทำให้ความน่าเชื่อถือของงานวิจัยลดลงไปเยอะเลยครับ
หมายความว่าถ้าตรงนี้พลาดไปนี่
ครับ ถ้าจุดนี้พลาดไปงานวิจัยทั้งเรื่องก็อาจจะสั่นคลอนได้เลย ไม่ว่าส่วนอื่นจะเขียนดีแค่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะถ้าเป็นงานวิจัยเชิงทดลองนะครับ ยิ่งต้องดูเรื่องการออกแบบ การควบคุมตัวแปรให้รัดกุมมาก
โห ต้องละเอียดรอบคอบในทุกขั้นตอนของการลงมือทำจริง ๆ เลยนะคะ แล้วพอได้ผลมาแล้วล่ะคะ ตอนนำเสนอผลนี้ต้องระวังอะไรบ้าง
ๆ ครับ ผลการวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องนำเสนอให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก ใช้สถิติหรือวิธีการวิเคราะห์ที่เหมาะสม แล้วก็แปลผลตามข้อมูลจริง ๆ เลย ไม่ใส่ความเห็นส่วนตัวปะปนเข้าไปในส่วนผลนะครับ
อืม ค่ะ แล้วส่วนสุดท้ายพวกสรุปอภิปรายผลข้อเสนอแนะล่ะคะ
ครับ ส่วนนี้ก็ต้องสรุปให้ตรงประเด็นเลย ตอบวัตถุประสงค์ให้ครบ การอภิปรายผลก็ต้องเชื่อมโยงกับทฤษฎีหรืองานวิจัยอื่น ๆ ที่เราไปทบทวนมาอย่างมีเหตุมีผล ชี้ให้เห็นว่างานของเรามันไปต่อยอด หรือมันแตกต่างจากของเดิมยังไง และข้อเสนอแนะก็ต้องแบบว่าเอาไปปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่แค่คิดฝันกลางวันครับ
ค่ะ ส่วนสุดท้ายจริง ๆ ก็คือบรรณานุกรมกับภาคผนวกนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ต้องดูความถูกต้องตามหลักวิชาการ ความครบถ้วน แล้วก็ความสอดคล้องกับเนื้อหาในเล่มครับ
ฟังดูเกณฑ์ละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่เออมันอาจจะทำให้คุณครูรู้สึกว่ายุ่งยาก หรือทำให้กระบวนการวิจัยมันดูแบบตายตัวเกินไปหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ จริง ๆ แล้วเกณฑ์เหล่านี้มีไว้เพื่อเป็นกรอบให้มั่นใจในคุณภาพมากกว่าครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตามเป๊ะ ๆ จนขาดความคิดสร้างสรรค์ไปเลย คือการมีเกณฑ์ที่ชัดเจน แล้วก็เรานำมาใช้อย่างเข้าใจเนี่ย มันจะช่วยยกระดับคุณภาพงานวิจัยในชั้นเรียนโดยรวมได้ทำให้ครูเกิดความมั่นใจในการนำผลไปใช้พัฒนาการสอนจริง ๆ แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือที่เรียกกันว่า พี แอล ซี นะครับ ที่ครูจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากงานวิจัยของกันและกัน ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน
อ๋อ ช่วยสร้าง พี แอล ซี ได้ด้วย
ครับ ซึ่งในคู่มือเล่มนี้เองเขาก็มีเครื่องมือช่วยด้วยนะครับ เป็นแบบประเมินรายงานการวิจัยในชั้นเรียน ฉบับประเมินตนเองอยู่ท้ายๆเล่มนะฮะ หน้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก พร้อมวิธีคิดคะแนนให้ครูลองเอาไปใช้ได้เลย เป็นรูปธรรมดีครับ
ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าการประเมินเนี่ยไม่ใช่แค่การมานั่งจับผิด แต่เป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า งานวิจัยที่ครูตั้งใจทำกันเนี่ย มันมีคุณภาพพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงดีๆ ให้กับการเรียนรู้ของนักเรียนได้จริง ๆ
ถูกต้องครับผม และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ ว่านอกเหนือจากการทำตามเกณฑ์ ตามโครงสร้างเหล่านี้แล้วเนี่ย อะไรคือเออหัวใจหรือประกายจริง ๆ ที่ทำให้งานวิจัยในชั้นเรียนชิ้นหนึ่ง มันโดดเด่นขึ้นมา มีชีวิตชีวา แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ซึ่งมันต่างจากงานที่อาจจะทำครบตามเกณฑ์ทุกอย่าง แต่ดูแล้วมันแห้งๆขาดชีวิตชีวาไป